นวัตกรรมใหม่ของวงการเกษตร หัวอาหารพืชที่ครบจบในหนึ่งเดียว แอมโกร เป็นอะมิโนโปรตีนชนิดน้ำอุดมไปด้วยกรดอะมิโน สิบแปด ชนิด ที่สกัดจากจุลินทรีย์ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดและทุกช่วงวัยของพืช เพียงแค่ฉีดพ่นบริเวณต้นหรือใบ หรือโรยไปที่ดินก็จะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของพืชได้อย่างชัดเจน ถ้าคุณกำลังมีปัญหาเหล่านี้ พืชที่ปลูกโตช้า เมล็ดไม่งอก พืชที่ปลูกอ่อนแอล้มตาย ดอกไม่ออก ผลเล็ก รสชาติไม่ดี น้ำหนักน้อย ต้นทุนการดูแลก็ยังสูง เราขอแนะนำ แอมโกร นวัตกรรมใหม่สำหรับพืชทุกชนิด เอกสิทธิ์เฉพาะ แอมโกร เท่านั้น อะมิโนโปรตีนชนิดน้ำ อุดมไปด้วยกรดอะมิโน สิบแปด ชนิด ที่สกัดจากจุลินทรีย์ ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่จำเป็นสำหรับพืชอย่างครบถ้วน ด้วยคุณประโยชน์ แปด ประการนี้ คือ หนึ่ง ช่วยให้พืชโตเร็วสมบูรณ์ สอง ช่วยเพิ่มเปอร์เซ็นต์การงอกของเมล็ด สาม ทำให้พืชที่ย้ายกล้าปลูกใหม่ฟื้นตัวเร็ว สี่ ช่วยให้พืชสร้างระบบภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติต้านทานโรคได้ดี ห้า ช่วยลดอายุการเก็บเกี่ยว ทำให้สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เร็วกว่าปกติ หก ทำให้ออกดอกและติดผลเร็ว ติดผลดก ผลใหญ่ รสชาติดี น้ำหนักเพิ่ม เจ็ด ช่วยเร่งรากให้มากขึ้น ทำให้เจริญเติบโตได้เร็วขึ้น แปด ช่วยในการปรับปรุงดิน ช่วยปรับสภาพดิน ปรับสภาพความเป็นกรดด่าง ทำให้ดินร่วนซุย เร่งราก เร่งการเจริญเติบโต ช่วยสร้างแป้ง สร้างน้ำตาล ช่วยเพิ่มความสมบูรณ์ของลำต้น ใบดอกผล ทนแล้ง ทนฝน ง่ายต่อการผสมเกสร ขั้วดอกเหนียว ป้องกันศัตรูพืช ช่วยลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตได้อย่างชัดเจน ผ่านการตรวจสอบทุกกระบวนการ การผลิตสร้างความมั่นใจให้กับเกษตรกร อาหารชูกำลังสำหรับพืชทุกชนิด อะมิโนโปรตีนสำหรับพืช สารจากธรรมชาติ มีทั้งชนิดน้ำและชนิดผง